เพราะว่าเราเลี้ยงเองเราต้องไปโดนทำไมคนนมเออนี่ต้อง
ไปโดนทำไมเข้าไปใส่ ซนจริง
ใส่ก็ต้องล้างไป
อะไรน้องน้องกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมอยู่
ก็ยังแควนนะคะประหยัด
ซนจริง
ประหยัดกันเยอะ
นั่นสิตีกองไม้สั้นไม่ยาวนะ
ของพี่นี่ นมกินนมสแลกเนาะตอนแรกกินนมแพะแล้วแกก็ก่อนอยู่ดีว่าแกแพ้ แกขี้แค่เลยตัดสินใจ
เจซี่ปะเล่นกัน
คือบางคนหาบอกว่านมแพะจะใกล้เคียงกับนมแม่ก็ลองดูนี่แก
เล่นโอเคเล่ให้ฟัง ยังไงหรอ
ยังสงสัยที่มันเบาเขาเลยเปลี่ยนเป็นนม นมสแลกเหมือนกัน
วางแม่ ไม้ของพี่
แล้วกินนม นมก็เลยก็เซ็งไปตัวเอง
กินนมชงก็ชีบอยเป็นเนาะทายบ่อยก็เปลืองแฮมเพิร์ดแฮมเนาะอย่างแฮม
เพิ่มไม่เป็นไร
อันนี้นะเสี่ยงตังขนาดละเออ
ลงไปลงเวลาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปเถอะ
บ่ได้ส่องเลยฮู้แล้วก็
ไม่เป็นไรอัน
เป็นบ่ยอมเฮา
นี้อันนี้บอกใจอันนี้เขาได้แฟนเพื่อนตลอด
ก็เลย
มัน
ก็เลยแบบ
มันผู้ชายเนาะ
จ้าจ้า
อืม
น้องจ๊ะจ๋า
น้องก็จำ เริ่มคันเขี้ยว
เจ้าแม่นน้องแค่ออก
อืม
อืมน้อง
อ้าว
เออ
กลัวจะอะไรต่าง
ก็ได้แหละที่มันอย่างนี้ไปค่ะก็มันจะขยับเอาเวลาน้องเองเอา
ไม่ได้ใจคุณแก่นยกขึ้นยกลง
เวลานั่งบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะร่างกายอย่างที่จะปรับสมดุลมันก็จะนี่เกิดทักษะคนเดียวเนาะถ้าไม่ได้นั่งไม่ได้โยกไม่ได้ดิ้นก็
น้องให้อีกสี่ปี
ไม่ได้มาเมื่อแล้วค่ะเนี่ยแม่คลอดระบบตอนเย็นยุ่งเนาะพ่อกับอยู่ไกลแล้วก็บ่ค่อยมีไก่ยาก เพิ่นเอาตัวน้อยวันค่ำเนาะมันอี รอเขาเลิกโรงเรียนมาก็มาเปลี่ยน
อ๋อสี่เดือนเนาะ
ลาได้แค่สามเดือน
เป็นโควิดนะน้องอย่างเดียวไร
อ่ะเกิดความชอบแล้วเกิดความอยากนะมันจะบ่เป็นโวย
ถ้าบอกหัวให้รอนะอยู่ที่ใจ
เจ้า เกิดความชอบแล้วความอยากมันจะมา
เอาผู้ชายนะซ้ำดีเพราะมันบุคลิกก่อนจะได้ขี่มาโอกาสห้องมีตัวเนาะปกติที่ได้เห็นได้ง่ายๆแฟนกับแฟน
แต่ละ อันนี้มาฟรีนะคะมาฟรี มาถือว่าอยู่บ้านใกล้บ้านเคยมาถึงจะมาแข่ง กินแอบปะนะ ได้หาโอกาสได้ง่ายๆคนก็เฮียนคนยังไปลงคอร์สมาแปลงมาแปลง
จ้ะ แฟนขนาดกูจะบอกโอ้ถ้ากรุงเทพเนี่ยมันได้ต้องซื้อเป็นชุดเป็นเสื้อผ้านะน้องแต่เราตั้งแต่หัวชัดเท้า อันนี้ครูก็สอนจริงจริง
ฮักละอ่อน
แต่ละเต็มเต็ม อืมนี่ถึง แต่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 ละลำเต็มเต็มแต่ละลำเต็มเต็ม มันออกดีพี่ต้อมเมื่อคืนมานอนแล้วก็ถ่ายแต่เธอเป็นหนาวเมาหัวต้นก็อันนี้ก็หัวแตกค่ะ
อืม
แต่ละลำเต็มเต็มแต่ละลำเต็ม